คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟัง สวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นประจำวันค่ะ
ติดตามรับฟังข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทันทุกเหตุการณ์ ครอบคลุมทุกประเด็นกับข่าวท้องถิ่น ทางสวทปัตตานีคลื่นนี้เกินร้อย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นประจำวันกับสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งวันนี้มีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะชาวสวนยางอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานียิ้มออกหลังราคายางพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบเจ็ดปี หลังราคายางพาราปรับตัวสูงขึ้นทำให้เกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีดีใจกับราคาของยางพาราที่พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบเจ็ดปี โดยนางเรไรขาวสังเกษตรกรชาวสวนยางบ้านกรุอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่ราคายางสูงขึ้นแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นยางผลัดใบทำให้ไม่มีน้ำยางหรือมีก็น้อยแม้ราคายางจะสูงขึ้นแต่เก็บน้ำยางจากต้นได้น้อยขายได้เงินก็เท่ากับตอนที่น้ำยางมีมากในช่วงที่ราคายางยังไม่ขึ้นก็หวังว่าในช่วงนี้ผลผลิตน้ำยางมากราคายางยังสูงอยู่ไม่ลดลงมา ด้านนายวุฒิชัยพรหมสมปานเกษตรกรชาวสวนยางบ้านชลประทานอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเปิดเผยว่าถ้ารัฐบาลสามารถคุมราคายางพาราให้สูงอย่างนี้ได้เกษตรกรชาวสวนยางก็พออยู่ได้และไม่เดือดร้อนกับต้นทุนเพราะราคาปุ๋ยตอนนี้ราคาสูงถ้าราคาประกาศไม่ต่ำกว่าหกสิบบาทก็อยู่ได้แล้วอย่าต่ำกว่าหกสิบบาทก็พอเมื่อก่อนราคายางกิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทหรือสามกิโลหนึ่งร้อยบาทเกษตรกรแบกต้นทุนไม่ไหวตอนนี้ราคายางพาราสูงขึ้นก็รู้สึกดีใจเพราะค่าใช้จ่ายต่างๆจะได้สมดุลกันมากขึ้น ทั้งนี้ราคายางตลาดรับซื้อยางพาราจังหวัดปัตตานี ล่าสุดยางแผ่นดิบราคา แปดสิบห้าบาทแปดสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามราคา แปดสิบแปดบาทห้าสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม น้ำยางสดราคา แปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมและเศษยางราคา ห้าสิบเจ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกกรมประชาสัมพันธ์ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอปัตตานี ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สวทปัตตานีข่าวสารเพื่อปวงชน